Three, two, and one. ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ
ปทุมธานีเปิดนวัตกรรมโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ในเครื่องครัวแบบใหม่แห่งแรกในเอเชีย เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เอกอัครราชทูตไต้หวันประจำประเทศไทย มิสเตอร์ถงเจิ้นหยวน และมิสเตอร์เอรอนโจ กรรมการผู้จัดการบริษัท นิวจีโอ จำกัด ร่วมเป็นประธานเปิดงานโรงงานและออฟฟิศใหม่ของ New Geo Company Limited ที่นำเอานวัตกรรมใหม่ใช้ระบบ robot มาทำงานแทนที่คน และสามารถผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้รวดเร็วกว่าปกติ เป็นที่แรกในประเทศไทย ด้วยระยะเวลากว่า สิบห้า ปี ผลิตภัณฑ์ชุดเครื่องครัวคุณภาพระดับพรีเมียม ภายใต้แบรนด์ จี โอ ได้รับการยอมรับจากลูกค้าด้วยคุณภาพของวัสดุ ผสมผสานกับดีไซน์ที่ทันสมัยและสวยงาม เหมาะกับทุกฟังก์ชันการใช้งาน และล่าสุด New Geo Company Limited ได้นำเอาเทคโนโลยีการผลิตที่อัจฉริยะและทันสมัย นำเข้าจาก Homag Company Limited ประเทศเยอรมนี ซึ่งนับเป็นที่แห่งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน เข้าสู่ Industrial สี่จุดศูนย์ ในวงการเฟอร์นิเจอร์ ด้วยการนำเอานวัตกรรมที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการผลิต ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์ชุดเครื่องครัวจาก New Geo Company Limited มีคุณภาพเทียบเท่ากับมาตรฐานชุดเครื่องครัวยุโรป จึงสามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าได้ มิสเตอร์แอรอนโจ กรรมการผู้จัดการบริษัท Geo Home Kitchen กล่าวครั้งนี้ว่า เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ของบริษัทของเรา จะพัฒนาสินค้าให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเข้าสู่ Industrial สี่จุดศูนย์ ของที่ผลิตออกมาทั้งหมดเราส่งออกในอาเซียน เลยนำเอาเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดเข้ามาผลิต ทุกอย่างในโรงงานใช้ระบบลิงก์กันหมด คือการใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวในการควบคุมและป้อนเข้าไปในตัวเครื่องจักร ระบบทุกอย่างถูกคำนวณออกมาพอดีกันหมด และที่บริษัทจะมีเซลล์รับออกแบบไปดูถึงสถานที่จริง หลังออกแบบเสร็จจะส่งรูปกลับมายังบริษัท เพื่อผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้ทันที ใช้เวลาในการผลิตน้อยมาก สามารถเสร็จภายในวันถึงสองวัน ไม่ต้องทำทีละมากๆ แล้วเก็บเป็นสต็อกเพื่อขายเป็นล็อต แต่เราสามารถผลิตชิ้นต่อชิ้นทำตามที่ลูกค้าต้องการ และผลิตให้ลูกค้าได้ทันที ซึ่งนี่ก็มีคนดังในประเทศไทยได้ใช้บริการแล้ว คือคุณนาตาลีเกลโบวา และเชฟเอียน สุดท้ายถ้าใครต้องการเฟอร์นิเจอร์ระดับพรีเมียมคุณภาพแบบเดียวกันกับยุโรปแต่ราคาไทย มาใช้บริการของบริษัท Geo Home Kitchen ได้ครับ
เอ่อครั้งนี้เนี่ยคือเป็นการลงทุนที่ครั้งที่ใหญ่ของบริษัทเรานะครับ เพื่อที่จะพัฒนาสินค้าคุณภาพของสินค้านะครับให้มันดีขึ้น แล้วก็เข้าสู่ระบบ Industry สี่จุดศูนย์ ด้วย เพราะว่าการวิธีครั้งนี้ที่เราลงทุนไปเป็นเครื่องจักรเยอรมันเป็นรายแรกในเมืองไทย แล้วรายที่สองในอาเซียน เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ครัว
ครับและเป็นนวัตกรรมใหม่ไหมฮะในระบบของระบบการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุด
อ่าใช่ครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันใช้ระบบลิงก์กันหมดเลย
อือฮึ
อ่าก็คือคอมพิวเตอร์ลิงก์กันหมด คือทุกอย่างเนี่ยผ่านข้อมูลเนี่ยจากคอมพิวเตอร์ หลังจากเราออกแบบชุดครัวเสร็จเนี่ยมันสามารถป้อนเข้าไปที่เครื่องได้auto เลย แล้วก็ไม่ต้องต้องมีคนมาเขียนแบบแกะแบบอะไร คือทุกอย่างมาคำนวณมาจากเครื่อง ก็ทุกอย่างเนี่ยก็คือ ซี เอ็น ซี ทุกอย่างก็คือตัดไม้อ่าก็คือมันจะเอาไปอัตโนมัติ
ด้านมิสเตอร์อาโนบาชน Service Director ของ HOMAG Asia จากประเทศเยอรมนีก็กล่าวว่า ในครั้งนี้บริษัท จี โอ Home เป็นบริษัทที่ผลิตชุดครัว Luxury High Tech ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศและส่งออกไปทั่วโลก บริษัท จี โอ Home ได้ลงทุนเครื่องจักรครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะเขาต้องการเป็นผู้นำทางด้าน Innovation เลยลงทุนซื้อเครื่องจักรที่เป็นระบบอัตโนมัติที่เป็น robot ทั้งหมดทางบริษัท จี โอ Home ได้เข้าสู่ระบบ Industrial สี่จุดศูนย์ แล้ว สิ่งที่บริษัทได้คือการผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลา และในส่วนของตัวโรงงานเอง บริษัท จี โอ Home ได้ลงทุนกับเครื่องจักรของ HOMAG เป็นอัตโนมัติทั้งหมด ทำให้ลูกค้าได้รับความรวดเร็วในการส่งมอบงาน และคุณภาพงานออกมาเป็นพรีเมียมเกรด luxury ครับ
Yeah, we're very happy to be here as HOMAG Asia to congratulate U G O as a luxury kitchen manufacturer on their grand opening.
What the innovation from the HOMAG to the U G O?
We supplied a great storage system, uh, which massively automates the production and gives a great benefit to U G O in their future production.